บอกทั้งขั้นตอนแล้วก็เอ่อแชร์ประสบการณ์ตรงด้วยนะคะ จากการที่เคยขอวีซ่ามาแล้วทั้งสองประเภท We almost fight in in foreign affair นะ
Good.
<laughs>
Because right here.
อย่าพูด ต้องดีลกับลูกไว้นะคะ ว่าลูกจะโอเคอนุมัติให้เราพูดไหมนะคะ ลูก ไม่เหรอ Look at <laughs> Emily
Šta ćeš? Nazad. Nazad.
เอ้ย
Nazad. Nazad.
โอเค สวัสดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ
Sawadika.
เอเวลินสวัสดีค่ะหรือยัง โอเค
Sawadika.
วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องการขอวีซ่ามาเที่ยวประเทศบอสเนียนะคะ อาจจะพูดแบบสรุปให้ฟังง่ายๆ เคยพูดให้ฟังไปแล้วใน TikTok แต่ว่าบางทีทุกคนอาจจะยังไม่รู้detail อะไรอย่างนี้นะ ว่ามันต้องแบบรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไอ้ก็จะมาบอกทั้งขั้นตอนแล้วก็เอ่อแชร์ประสบการณ์ตรงด้วยนะคะ จากการที่เคยขอวีซ่ามาแล้วทั้งสองประเภทนะคะ อันดับแรกก็ต้องบอกก่อนว่า คนที่ถือพาสปอร์ตไทยนะคะ สามารถขอวีซ่าเข้าประเทศบอสเนียได้ โดยที่สถานทูตประจำประเทศบอสเนียนะคะ จะไม่มีที่ประเทศไทย ใกล้ที่สุดจะมีที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศ malaysia นะคะ เราสามารถส่งอีเมลไปหาเขาขอข้อมูลว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ ในการที่เราจะขอเข้ามาประเทศบอสเนียนะคะ ซึ่งทางสถานทูต ซึ่งทางสถานทูตนะคะก็จะส่งอีเมลตอบกลับมานะคะ ว่ามีเอกสารอะไรบ้างอาจจะใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่าไอเคยไปที่สถานทูตแล้วสถานทูตค่อนข้างจะเล็กแล้วก็ไม่ได้มีบุคลากรมากนะคะ ซึ่งคนที่ตอบอีเมลก็มีแค่คนเดียว อาจจะใช้เวลาแบบนิดนึงนะทุกคนไงก็รอนิดนึงนะคะไอจะขึ้นอีเมลแล้วก็เบอร์โทรติดต่อของสถานทูตไว้ให้ทุกคนตรงนี้นะคะ ตรงนี้วีซ่าเข้าประเทศบอสเนียนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือ หนึ่ง Visa C is traveling visa, right?
Yes, touristic visa.
Touristic visa and แล้วก็ visa D visa D, how it's called actually, like?
It's also, let's say, touristic, but it can be, you can get it only based on, on a few stuff. Like if you get uh, hired here, to work here,
Or study
or study,
or marry.
or marry. That's it.
โอเค สรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือ visa C เนี่ยจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวซึ่งมีระยะเวลาแค่ สาม เดือนก็คือ เก้าสิบ วันนะคะ ในการอยู่ที่ประเทศบอสเนียนะ มากที่สุดนะ อันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะขอเท่าไหร่นะ แต่มากสุดได้แค่นี้ เก้าสิบ วัน วีซ่า D ก็จะเป็นวีซ่าสำหรับคนที่อยู่นานกว่านั้นในกรณีที่แต่งงานมาเรียนต่อหรือว่ามาทำงานนะคะ ก็จะเป็นวีซ่า D ตัวนี้นะคะวีซ่าทั้งสองประเภทก็จะมีเอกสารที่แตกต่างกันไปนะคะ ทางสถานทูตเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่ามีอะไรบ้าง แต่อันนี้จะมาบอกในเคสของไอก่อนนะ เคสของไอเนี่ยเป็นครั้งแรกที่มาเนี่ย <laughs> น้องกิ๊ฟไม่โอเคอะต้องดีลกับลูกไว้นะคะ ว่าลูกจะโอเคอนุมัติให้เราพูดไหมนะคะ ลูก ไม่เหรอเออครั้งแรกที่ไอมาที่นี่นะคะไอใช้เป็นวีซ่า C นะคะ ซึ่งมีระยะเวลาอยู่ได้เนี่ยสามเดือน ซึ่งการมาครั้งแรกเนี่ยไอมาเพื่อที่จะมาจดทะเบียนสมรสกับพีเตอร์ แล้วก็นำทะเบียนสมรสเนี่ยไปทำเรื่องต่อที่จะขอวีซ่า D นะคะ ว่าเราได้ทำการสมรสกันแล้ว I'm speaking that the first time that I come here I use the visa C, right?
Mm-hmm.
And what we need is the invitation letter,
Mm-hmm.
um the plane ticket
Mm-hmm.
to come and go, uh what else? um
I think that's it.
my passport ก็คือ แล้วก็เอกเอกสาร
Ah, that, that you sent in, in Malaysia.
เอกสารแบบว่าทั่ว ๆ ไปนะทุกคนก็
Also can make like without invitation letter. You can make it.
if you book
Yes, you, you need to have like a booking of the hotel.
อ่า ไม่โอเคแล้ว พี่เตอร์เดินกล่อมลูกอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกไม่ชอบนั่ง เอกสารที่ใช้นะคะที่ไอใช้ก็จะมีจดหมายเชิญจากเจ้าของบ้าน ซึ่งพี่เตอร์ต้องทำจดหมายตัวเนี้ยส่งไปให้ไอที่ประเทศไทยนะคะ ตั๋วเครื่องบินไปกลับที่ระบุวันเวลาชัดเจนนะคะ ประกันการเดินทาง ประกันสุขภาพต่างๆ ที่จะ confirm ให้เราว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราก็จะมีประกันรับรองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปก็จะมีพาสปอร์ตรูปถ่าย เท่านี้แหละ เท่าที่ไอต้องเตรียมเพื่อส่งไปที่สถานทูตบอสเนีย ขั้นตอนที่ไอส่งก็คือ เราจะติดต่อไปที่สถานทูตบอสเนียก่อน โดยส่งอีเมลไปนะคะ ส่งเอกสารไปให้เขาดูว่าเป็นการสแกนส่งไปก่อนว่า อันนี้ใช้ได้ไหมหนึ่งสองสามสี่ว่ากันไป เสร็จแล้วถ้าเขาอนุมัติมาว่าโอเค เอกสารทั้งหมดนี้ใช้ได้ สามารถส่งไปที่เขาได้เลย เราก็จะทำการส่ง ดี เอช แอล ของ I I เลือกใช้เป็น ดี เอช แอล นะคะ ซึ่งเขาแบบขนส่งไวแล้วก็ทำง่ายมากๆ แบบการ booking การอะไรอย่างเงี้ยมันง่าย สามารถ book ให้ไปส่งได้แล้วก็ book ให้ไปรับกลับมาได้ด้วยนะ พอไอส่งไปใช้เวลาประมาณ how how long I I spend since I sent the all the paper in embassy and then how long?
For Visa C.
Yes, how long?
No, few days.
เหรอ Not more than seven days.
No.
ระยะเวลาตั้งแต่ส่งไปตั้งแต่เอกสารอะไปถึงที่ malaysia ที่สถานทูตนะคะ จนถึงวันที่ไอได้รับวีซ่ากลับมาเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะทุกคนพาสปอร์ตของเราที่เราส่งไปอะนะ พร้อมกับวีซ่าที่แนบมาให้เรียบร้อยแล้วส่งกลับมาที่เรา โดยที่เราจะต้องเป็นคน book ดี เอช แอล ให้เข้าไปรับด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งขั้นตอนในการ book ให้เข้าไปรับเนี่ย ทาง ดี เอช แอล เขาก็จะแนะนำเราแล้วก็บอกเราว่าเราต้องใช้อะไรบ้างทำอะไรบ้างไออะไม่ได้สปอนเซอร์จาก ดี เอช แอล นะ แต่ไอรู้สึกว่าไอใช้จริงแล้วไอรู้สึกว่าเขาอะให้บริการดีจริงๆ ทุกสาขาเลย ในเรื่องการให้ข้อมูลให้คำปรึกษาอะไรเงี้ย การที่เราจะส่งไปอะเราสามารถ walk in เข้าไปได้ที่ station ของ ดี เอช แอล แต่ว่าการที่เราจะ book ให้เขาอะไปรับเอกสารกลับมาให้เราอะเราต้องทำเป็นออนไลน์นะคะ ซึ่งทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะ ถ้าใครทำไม่เป็นสามารถหาเบอร์โทรศัพท์ หรือเดี๋ยวไอจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยนะ โทรไปที่ call center ของเขา แล้วก็เปิด เปิดใช้คอมพิวเตอร์หรือ iPad ก็ได้ ถ้าใช้โทรศัพท์ในการ booking อ่ะมันจะไม่ค่อยสะดวก ถ้าใครมี iPad ใช้ iPad ถ้าไม่มี iPad ใช้เป็นคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือ โทรศัพท์ใช้โทรคุยกับ call center ให้เขาอยู่กับเราด้วยเลย ระหว่างที่เรากำลังทำการ book ให้กับให้ไปรับเอกสารของเรา Done Visa C next Visa D
Mm.
Visa D เนี่ยจะค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่ง I said uh, the visa D it's more complicated
ใช่
and harder โอเค ขั้นตอนมันก็จะต่อเนื่องกัน อันนี้เป็นกรณีของคนที่แต่งงานหรือว่าอย่างที่พูดไปข้างต้นนะ ก็คือแต่งงานมาเรียนต่อหรือว่ามาทำงาน ไอมาเรียนต่อกับมาทำงานไอไม่รู้ แต่ว่ามาแต่งงานอันนี้นะคะ ใครที่มีแฟนเป็นชาวบอสเนียนะคะ ก็อยู่ฟังให้จบนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีก็สามารถจบคลิปไปได้เลย โอเค the visa D it's connect from the visa C first time that we sign the marriage paper, right? Not connect like that, but like it continue, let's say it's
Yeah, yeah.
ก็คือครั้งแรกที่ไอขอวีซ่า C มา ไอ
So basically you needed to come here in Bosnia with visa C to get married, and then we go to Thailand to get visa D again.
เออกรณีของไอก็คือตอนครั้งแรกที่ไอมาเป็นวีซ่า C สามเดือนท่องเที่ยวใช่ไหม แล้วไออ่ะก็เอาเอกสารสำหรับจดทะเบียนสมรสมาด้วยเลย ก็คือใบรับรองโสดแล้วก็ใบเกิดของไอเพื่อรับรองว่าไอเป็นคนไทยสัญชาติไทยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ที่นี่เขาขอนะในการที่เราจะจดทะเบียนสมรส ใบรับรองโสดกับใบเกิดเนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษ Come back อ่ะ Come back ไอเด <laughs> ใบรับรองโสดกับใบเกิดนะคะ จะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้ว แล้วพอมาถึงที่นี่เขาก็จะแปลเป็นภาษาของเขาอีกทีนึง ซึ่งถ้าคุณมีสามีหรือภรรยาที่นี่เขาก็จะให้ความช่วยเหลือของคุณอยู่แล้วแหละ เสร็จแล้วพอได้พอจดทะเบียนสมรสอะไรเสร็จปุ๊บขั้นตอนตรงเนี้ยไอไม่อธิบายเพราะว่าพอมาเรามาที่นี่ได้แล้วอะสามีคู่สมรสของคุณเขาก็จะดำเนินการช่วยเหลือให้เอง เพราะว่ามันต้องพึ่งพาคนที่เป็นใช้ภาษาท้องถิ่นที่เนี่ยทุกคนเพราะเราไม่สามารถพูดได้เนาะเสร็จแล้วพอเราได้ทะเบียนสมรสเรียบร้อยเราก็เอากลับไปที่ไทย What what language of the marriage certificate?
Serbian and French.
โอเคใบทะเบียนสมรสที่เราได้มาจะเป็นภาษาเซอร์เบียกับภาษาฝรั่งเศสนะคะสองตัวนี้เราจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางที่เราจะใช้ที่ประเทศไทยถูกต้องไหม In in this case to to translate to English, we can translate since here or we can translate in Thailand?
No, no, we needed to tra- translate here because it's in Serbian. We translated to English. Who will translate in in Thailand from Serbian to English?
อ่า
We translated here from Serbian to English,
อ่าฮะ อ่าฮะ
and then we send that. We bring that.
We need to stamp also, right? Get some stamp.
Mine, not here, but we get on that like stamps in in that also in
กัวลาลัม
Malaysia, in Kuala Lumpur,
อ่าโอเคโอเคเข้าใจ แล้ว
and then we could translate it to Thai.
อ่าโอเคโอเค ขั้นตอนของไอนะคะ ที่มันทำให้ยุ่งยากเพราะไอเปลี่ยนนามสกุล I said that it's make us complicated, it's because I changed my surname to be yours also.
Mm.
I
But let's say this, however, we needed to do the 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 paper.
เพราะว่าไอต้องเปลี่ยนพาสปอร์ต เนื่องจากการขอวีซ่า D นะคะ ทุกอย่างจะต้องข้อมูลตรงกันทั้งหมดทั้งชื่อนามสกุลทุกอย่าง พอไอจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนนามสกุลเป็นนามสกุลพีเตอร์เรียบร้อยแล้วอะ ไอก็จะต้องเปลี่ยนในพาสปอร์ตให้ตรงกันด้วย เพื่อที่ตอนเราขอวีซ่าดีเนี่ย ข้อมูลจะได้ตรงกันทั้งหมด ขั้นตอนก็คือพอเราได้ทะเบียนสมรสมาแล้วเนี่ย แต่ไอในกรณีไอนะ อันนี้ที่ไอเล่าจะเป็นกรณีของไอเท่านั้นนะคะ ของกรณีคนอื่นเนี่ย แต่ละคนก็เงื่อนไขแตกต่างกันไป ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะ ของไอจะเป็นทะเบียนสมรสภาษาเซอร์เบียกับภาษาฝรั่งเศส ซึ่งเราจะต้องทำการแปลเป็นภาษาอังกฤษเพื่อนำไปใช้ที่ประเทศไทย พอเราได้ทะเบียนสมรสเป็นภาษาอังกฤษแล้ว แต่เราต้องเอาตัวตัวต้นฉบับไปด้วยนะคะ เผื่อไว้ เอ่อเราก็กลับไปที่ไทยของไอก็คือพอกลับไปที่ไทยแล้วเนี่ย ก่อนที่ไอจะแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้เพื่อนำตัวภาษาไทยเนี่ยไปยื่นที่กงสุลในการที่จะให้เขาสแตมป์รับรองว่าโอเค เอกสารตัวนี้เป็นฉบับจริง พอเขายืนยันให้แล้วเนี่ย เราก็จะได้เอาไปใช้ที่เขตในการเอาขึ้นทะเบียนว่าเราทำการสมรสเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอานี่ดิตรงนี้อ่ะว่าเราได้ทำการสมรสเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราสมรสที่ประเทศ bosnia เราไม่ได้สมรสที่ประเทศไทยนะคะ ก็เราไม่ต้องจดทะเบียนซ้ำสองแต่เราแค่เอาเอกสารทั้งหมดอะไปที่เขต แต่ก่อนที่จะที่เขตได้เราต้องได้รับการรับรองที่กงสุลก่อนนะคะ โอเค วิธีการของไอก็คือนำเอกสารทั้งหมดนะคะ ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเนี่ย แล้วก็ตัวต้นฉบับทั้งหมดไปที่ประเทศ malaysia ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องไปด้วยตัวเองนะทุกคน เราไม่สามารถส่งไปรษณีย์ไปได้นะคะ เพราะว่าจะไม่มีใครทำเรื่องในการเดินเอกสารให้เรา เราต้องไปสแตมป์ทั้งหมด สาม ที่ด้วยกันนะคะ อันดับแรกพอเราไปถึงกัวลาลัมเปอร์เนี่ย เราต้องไปที่สถานทูตประเทศ bosnia ก่อน เพื่อรับการสแตมป์นะคะ ว่าเอกสารทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ยเป็นเอกสารจริง ไม่ได้เอกสารที่ถูกปลอมแปลงขึ้นเขาก็จะสแตมป์มาให้เรา พอสแตมป์จากสถานทูต bosnia เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องไปที่สถานทูตประเทศ malaysia พูดง่ายๆก็คือเปรียบเทียบแล้วก็คือเหมือนกงสุลประเทศไทยอ่ะเขาเรียกว่าวิสมาปุตรานะคะ กงสุลเรียกว่ากงสุลดีกว่า ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าไอพูดหรือให้ข้อมูลผิดพลาดไปไงก็ใครรู้ก็แก้ให้ไอได้นะ วิสมาปุตราเปรียบเป็นกงสุลเราก็ต้องไปสแตมป์ตรงนั้นก่อนเพื่อรับรองว่าอ่ะโอเค สถานทูตประเทศ bosnia สแตมป์มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วตัววิสมาปุตราเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างสถานทูต bosnia กับสถานทูตไทยนึกออกไหมเสร็จปุ๊บพอเขาสแตมป์ให้เราเสร็จ เราก็ต้องเอาเอกสารตัวเนี้ยไปที่สถานทูตไทยที่อยู่ใน malaysia เพื่อให้เขาสแตมป์รับรองครั้งสุดท้ายว่าโอเค เอกสารทั้งหมดถูกต้องครบถ้วนไม่ได้ถูกปลอมแปลงขึ้นมาเป็นเอกสารจริงที่ใช้ได้จริง พอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องนำเอกสารทั้งหมดเนี่ยที่สแตมป์แล้วเนี่ยกลับไปที่ไทย แล้วก็ไปแปลเป็นภาษาไทย ซึ่งขั้นตอนนี้จะยากมากยุ่งยากมากทุกคน ถ้าเราใช้บริษัทที่เขารับแปลอาจจะไม่ได้ตรงตามที่กงสุลต้องการ เพราะเขาแบบเป๊ะมากทุกคนตอนนั้นไอกับพี่เตอร์ก็หัวร้อนมาก We almost fight in in foreign affair เนาะ
Good.
<laughs>
Because right
<laughs> อย่าพูด เพราะว่าเจ้าหน้าที่อ่ะเขาแบบไอไม่รู้ว่าแบบเขาทำงานกันยังไงไอรู้สึกว่าเขามีความแอบสื่อสารไม่ตรงกันให้ข้อมูลไม่ตรงกันนิดนึงแล้วมันทำให้เราแบบทำงานยากขึ้นไปอีกโอเคตรงนั้นข้ามไปมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ทุกคนจะต้องแบบอาจจะต้องเจอแล้วก็อดทนนิดนึงถ้าเลือกได้นะคะจะมีพี่ๆที่เขาแบบยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์อยู่อยู่เดินวนเวียนอยู่ในกงสุลที่ทำการแบบรับแปลอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดว่าเขาเป็น scam นะทุกคนคือเขาอะสามารถช่วยเราได้จริง เพราะว่าครั้งแรกไอเอาไปให้บริษัทหนึ่งแปลเพราะว่าไอไม่ไว้ใจพี่ๆที่อยู่ในกงสุลนึกออกไหม ไออะไม่รู้ไอกลัวโดนแบบ scam อะไรอย่างเงี้ยไอก็เอาไปให้บริษัทที่รับแปลเสร็จปุ๊บแปลออกมามันไม่ได้ตรงตามที่กงสุลเขาต้องการสุดท้ายตัดใจแหละยอมแบบอ่ะให้ลองให้เขาแปลดูสรุปพี่ที่กงสุลคือแปลออกมาได้ดีตามที่กงสุลนะต้องการมากกว่าบริษัทที่แบบดูเป็นมืออาชีพอะเออเพราะเขามีประสบการณ์ไงทุกคนแล้วอย่างหนึ่งเขาอะอยู่แถวนั้นเขาอยู่ใกล้ๆตรงนั้นถ้าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะไอแนะนำให้ใช้บริการพี่ๆเขาซึ่งราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากทุกคนแล้วที่สำคัญคือเขาอะสามารถมายื่นให้เราได้ด้วยสมมุติมันมีการเกิดการแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถไปถึงกงสุลได้ก่อนเราแต่เช้าเลยเพื่อที่จะไปดูว่าเอกสารเรามันถูกตีกลับมาเพื่อแก้ไขไหมซึ่งเราไม่ต้องไปเอาด้วยตัวเองเขาจะเป็นคนไปหยิบมาแล้วก็ไปแก้แล้วก็ส่งให้เราเองเลยแต่เขาจะทำการอัปเดตกับเราอันนี้ก็ต้องไปติดต่อเองนะเสร็จแล้วพอเราได้เอกสารที่แปลแล้วก็ได้รับการสแตมป์จากกงสุลไทยเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำเอกสารตัวนี้ไปใช้ที่เขตได้เลยก็คือให้เขตเนี่ยเขาทำการนำเข้าขึ้นทะเบียนให้ว่าเราเปลี่ยนนามสกุลขอใบเปลี่ยนนามสกุลเอาทะเบียนสมรสแปลเป็นภาษาไทยแบบเป็นใบทะเบียนสมรสไทย <laughs> เสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถนำเอกสารตรงนี้ที่ได้จากเขตนะคะไปใช้ในการเปลี่ยนนามสกุลในบัตรประชาชนของเราได้เลยหลังจากที่เราเปลี่ยนนามสกุลในบัตรประชาชนแล้วเราก็สามารถนำบัตรประชาชนตัวนี้ไปใช้ในการทำพาสปอร์ตได้และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ทำไมอาจจะต้องทำเรื่องยากขนาดนี้นะคะเพราะว่า มันต้องใช้พาสปอร์ตกันทุกคนซึ่งถ้าในพาสปอร์ตอะชื่อไม่ตรงกับบัตรประชาชนไม่ตรงกับในทะเบียนสมรสที่เราสมรสที่ประเทศ bosnia มันก็จะไม่สามารถทำ visa ดีได้พอหลังจากที่เราได้เอกสารครบทั้งหมดมาแล้วนะคะเราถึงจะรวบรวมทั้งหมดแล้วส่งไปที่ malaysia อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะขอ visa ดีได้นะคะ นั่นก็คือ ประสบการณ์ของไอทั้งหมดนะคะซึ่งยุ่งยากปวดหัวมากๆเลยขอบอกทริคทุกคนอีกนิดนึงนะการจะไปกงสุลนะถ้าให้แนะนำคือต้องจองจองไปถ้าคิดว่าแบบ จองล่วงหน้านานๆเลยนะทุกคนเพราะไม่งั้นมันจะแบบ I, I'm saying about the the foreign affair if you need to go you need to book it like reserve it like
Mm-hmm. The only way, not safest, the only way. You know, we go without booking and they say you cannot.
เออตอนแรก
You need to have booking just to be able to take the number that day.
เออ
Remember, and then even you have booking at ten, you just take number and then wait until your queue.
ใช่ คือที่ที่กงสุลน่ะคนมันเยอะจริงๆทุกคนทั้งต่างชาติทั้งคนไทยคือทุกคนแล้วมันมีที่เดียวไงหมายถึงในกรุงเทพอะนะมันมีที่เดียวเพราะฉะนั้นคนมันก็จะเยอะ ไอแนะนำนี่สำคัญมากนะคะทุกคนให้ทุกคนน่ะ จองไปก่อนเลย book แบบเขาจะมีในออนไลน์เข้าไปในเว็บไซต์เขาแล้วก็ไปจองออนไลน์ว่าโอเคเราจะไปวันที่นี้เท่านี้เท่านี้ แล้วถ้าเรามีหมายเลขจองไป คิว อาร์ code จองไปอ่ะเราถึงจะสามารถดำเนินการได้ เราไม่สามารถ walk in ได้นะทุกคนไม่สามารถ walk in ได้ขอย้ำอย่าแบบทะเลอทะล่าอยู่ดี ฉันอยากไปไปเลยอะไรแบบเนี้ยไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็น trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับไอแล้วกันนะ เพราะว่าไอไม่ค่อยเห็นไม่เห็นเลยดีกว่าคนที่เขาจะทำเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับการขอวีซ่าประเทศบอสเนีย ซึ่งหาในอินเทอร์เน็ตก็น้อยมากๆ ทั้งในช่อง YouTube ก็ไม่แทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นไอก็มาบอกแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนรู้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือคนพี่เตอร์วีซ่าเชงเก้นเชงเก้นวีซ่า can come Bosnia ปะ
ใช่
Bosnia and Serbia also อะ
Yes, but you cannot issue Schengen visa in Bosnia.
อ่า
You need some country from from European Union.
อ่า European Union what the country อ่ะ
Just say European Union, it's a lot of countries.
อ่าโอเค
They can give you Schengen visa and then you can basically in whole Europe.
อ่าโอเคอ่าสำหรับบอสเนียนะคะก็เป็นหนึ่งในประเทศแถบยุโรปนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อนอกจากวีซ่า C วีซ่า D แล้วนะคะวีซ่าเชงเก้นนะคะก็สามารถเข้าประเทศบอสเนียได้ แต่ว่าไม่สามารถทำวีซ่าเชงเก้นที่บอสเนียได้นะ คุณจะต้องไปทำที่แบบอาจจะทำที่ประเทศไทย อันนี้ได้แน่นอน หรือทำที่ในประเทศแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า European Union นะคะ ในประเทศที่เป็น European Union สามารถที่จะทำเอ่อวีซ่าเชงเก้นได้ แล้วก็ที่ไทยสามารถทำวีซ่าเชงเก้นได้ แต่มาทำวีซ่าเชงเก้นที่บอสเนียไม่ได้นะทุกคน โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ ไอก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครที่ต้องการข้อมูลไม่มากก็น้อยนะ ยังไงก็มีอะไรอยากสอบถามอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไอจะมาคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยนะคะ บ๊ายบาย มาบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอเวลิน บ๊ายบาย